ทำราคาได้อยู่ที่ หกพัน นะครับ เดี๋ยวผมแถมเมาส์คีย์บอร์ดให้ แถม แถมเมาส์คีย์บอร์ด แถมที่รองเมาส์ให้นะครับ แถม เอาอะไรมาวะเนี่ย เออ แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้ แถมที่รองเมาส์ให้ แล้วก็แถม ไอ อ่า อะไรนะ แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้ แถมที่รองเมาส์ให้ แล้วก็แถมจอ แต่จอก็ อ่า จอก็อาจจะมีฝุ่นในจอนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันผมแถม คือแถมเป็นจอให้ไง อืม จริงๆ แต่อุปกรณ์เป็นมือหนึ่งให้นะครับ ก็เออ ก็อาจจะนิดนึงนะครับผม อืม สโคป โอ้โห ไก่จัด เฮ้ย ปืนเทพ ปืนมาแล้ว ปืนเทพ ไม่เอา